สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับพบกับจอห์นผู้บอลลอนดอนและวันนี้ตื่นแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ขับรถไปเลสเตอร์จะไปวัดไทยนะครับฟังเทศน์โดยพระมหาสมปองครับผม
พระ
หัวเราะนะโยมนะอ่า
พระอาจารย์
อ่า
น้องจอน
อาจารย์
ของอังกฤษค่ะจ้า
มาแล้ว
ผู้บ่าวลอนดอน จ้าเป็นดาราเลย
วันนี้พระอาจารย์มาพร้อมกับเสื้อ มาพร้อมกับเสื้อด้วยเห็นว่าเสื้อ
ไม่พูดอะไรหมายถึงว่าพูดลงคือจะได้ไม่ร้อน นะ อาจจะได้เข้าแถวที่สวยเนาะ
ครับผม ครับผมน่ากินมากเลยครับ
นะโอกิจกรรมมากมายหลากหลายนะอาตมาไปงานไหนก็ไม่เคยมีใครใช้งานอาตมาขนาดนี้นะ ตอนเจริญพุทธมนต์ก็ยื่นไมค์มาให้อาตมานะอาจารย์ประกานนท์เอากระสิวพ่อนาตัวสวดน้ำนะ กระจายพระอันดับร่อง สวดอยู่บ่แต่ดอก ก็มาที่นี่ได้เจริญพุทธมนต์มากกว่าประเทศไทยนะอยู่เมืองไทยไม่เคยรับงานสวดงานฉันฉันเช้าฉันเพลอะไรต่างๆเลยนะฉันเย็นยิ่งไม่รับใหญ่เลยนะ นะเพราะว่าทุกวันนี้ที่เมืองไทยไม่เหมือนคนไทยที่ยุโรปที่เมืองนอกที่นี่ให้เกียรติพระมากเดินก็หลบนะพระจะเข้าห้องน้ำก็ขอเซลฟี่ขออะไร นะ ส่วนมากก็จะปวดเงี้ยวปวดเงี้ยวสำหรับปวดเงี้ยว เซลฟี่กันยังเงี้ยวว่าได้บอกได้แน่นะเออก็จะจะเซลเซลฟี่แล้วก็ไปฉี่ต่อแล้วกัน คนไทยก็ให้เกียรติน่ารักวันนี้มีคุณจรด้วยนะคนมีชื่อเสียงไปสี่คนสี่คน กับพี่หม่ำซุปเปอร์หม่ำแต่มาก็ไปออกตั้งแต่เป็นรายการหม่ำโชว์จนมาบิ๊กหม่ำจนมาตอนนี้ก็ซุปเปอร์หม่ำไปออกวันพ่ออ่าอ่ะอะไรนะมองไม่เห็นอ่าอ่ายืนจ้ะยืนจ้ะ โอ้ วาสนาวาสนาบ่ได้นั่งที่กระเจ้าดอก มวนมวนมวนนะโยมได้ทั้งสวดมนต์ไหว้พระตักบาตรเวียนเทียนเนาะโอ้เนาะ เลยวันมาฆบูชามาได้ก็ยังได้เวียนเทียนเนาะสมเภาเลยเนาะ ถือว่าเป็นวันพระธรรมนะจ๊ะ วันพระพุธคือวันวิสาขบูชาประสูติตรัสรู้ปรินิพพานวันเดียวกันแต่คนละปีว่าแม่นว่าเกิดมาเพื่อปั๊บปั๊บตายโลดได้ว่าแม่นเด้ แต่คนละปีโย จนมาถึงวันนี้เป็นวันพระธรรมมาฆบูชาละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสถือว่าเป็นหัวใจพระพุทธศาสนาส่วนวันพระสงฆ์ก็ วันอาสาฬหบูชาหรืออาสาฬหบูชาพระเจ้าไปเทศครั้งแรกไม่มีคนถึงร้อยคนด้วยซ้ำนะคนฟังเทศครั้งแรกพระเจ้ากี่คนโยม ห้าคนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าไม่รับบาตรไม่ล้างเท้าไม่เอารถไปรับเพราะสมัยนั้นยังไม่มีรถ จนพระเจ้าต้องยืนยันว่าเราตรัสรู้แล้วนั่งลงฟังธรรมะที่เราได้ตรัสรู้ก่อนอันทุกครั้งที่เรามาไปงานที่ไหนอย่างเช่นเมื่อวานนี้ไปแวะวัดแห่งหนึ่งที่ลีดเรียกลีดมาตั้งนานเขาบอกลีดพะนะ ลีดกับลีดสนะ อันนั้นประมาณสักสามสิบคนก็ยื้อไว้เยอะแล้วโยมก็บอกเฮ้ย พอดีไม่ได้นัดหมายกันค่ะพระอาจารย์มาป๊อแป๊บป๊อแป๊บเราก็เลยนัดกันป๊อแป๊บป๊อแป๊บนะคะ สงสารคนภาคอื่นเหลือเกินป๊อแป๊บแปลว่าอะไรแปลว่าประเดี๋ยวประดาว นิด little little นิดนิดหน่อยหน่อยเขาก็หน้าสั่นมาเลยว่าจะเสียศักดิ์ศรีมหาสมปองไหมอะไรคะเสียศักดิ์ศรี Tattoo Colour นะคะ ศักดิ์ศรีค่ะศักดิ์ศรี ไม่หรอกจ้าพระเจ้าเทศครั้งแรกคนฟังห้าคนไม่ต้อนรับเหมือนอาตมามาวันนี้ด้วยซ้ำนะฉันก็อย่าไปคิดมากคนจะมากจะน้อยปัจจัยก็เท่าเดิมนะ โอเลนเอาหัวเสื้อดอกเงินทองไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่มันจำเป็นใช่ไหมโยม จะเติมน้ำมันจะกินเขาจะสั่งวัดไอ้ที่ใส่นั่นแหละแต่ก็ให้มันพอดีพอเหมาะพอสมในวันนี้ใครพบอาตมาพระมหาสมปองดีใจบ้างยกมือขึ้น ยกสูงชีวิตโยมจะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยประสบความสำเร็จ แสดงว่างานนี้เป็นงานใหญ่มากถ้างานใหญ่ไม่จะหอนหมาจะเห่าขี้เหล้าจะแซว ถ้างานเล็กๆมันจะเรียบราบรื่นเรียบร้อยทุกอย่าง แสดงว่างานนี้เป็นงานใหญ่อีกครั้งยกมือขึ้นไหวแสดงว่าโยมไม่เป็นสโตรกเส้นเลือดสมองตีบแม่อาตมาเป็นสมองซีกซ้ายร่างกายซีกขวาขยับไม่ค่อยได้โยมขยับมือได้เดี๋ยวยกสองมือสิวันนี้พบพระดีใจยกสองมือ ใครเสียใจเอามือลง ไม่ค่อยจริงใจกับพระเลย ไม่จริงใจพระจะอยู่ได้ไม่นาน เราต้องจริงใจกับพระวัดวาจะได้เจริญวัดก็เป็นที่พึ่งเราเป็นคลินิกใจของเราอีกครั้งเอามือลงก่อนทำไมต้องหัวแล้วต้องดึงแบบนี้เลยบางคน อ๋อตีนกาขึ้นค่ะพระอาจารย์ บางท่านอาตมาก็พยายามที่จะยิงมุกไปยี่สิบมุกแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยขำสิบห้าบางคนขำยี่สิบบางคนขำไปสามสิบแต่บางคนยังอยู่อย่างนี้อยู่เลย ที่พูดเนี่ยยังไม่รู้อีกเลยเนี่ย จะส่งไลน์ไปหาใครนักหนาเนี่ย อย่ามาเล่นอย่ามาเล่นตามสบายตามสบายค่ะ มีไลน์มีเทคโนโลยีก็ให้มันเป็นประโยชน์ให้มันมีความสุขตั้งไลน์กลุ่มตัวเองขึ้นมาคุณโยมนามสกุลอะไรจ๊ะ นามสกุลฝรั่งเลย ฮะ ข้าวข้าว ข้าวข้าว ภาษาอังกฤษอย่าพูดชัดถ้าเราไม่มั่นใจ ใครไปถามชื่อคนอื่น What is your name บ้านนอก What's your name What's your name พูดให้มันรวบรวบกลมเกลือ ข้าวข้าว โยมก็ตั้งข้าวข้าว Family ขึ้นมา แล้วก็คุยกันในครอบครัวให้สนุกสนาน ที่ประเทศไทยมีครอบครัวหนึ่งแม่ได้ปลาสลิดบางบ่อมาลูกอยากกินแบบปิ้งหรือแบบทอดตึงตึงลูกส่งคืนมาปลาสลิดบางบ่อเลยแม่ไม่มีทุกบ่อเหรอ กวนแม่วัยรุ่นกวนแม่นึกว่าแม่ไม่เป็นวัยรุ่นแม่สวนกันเลยบางบ่อมีปลาสลิดอะลูกบางบ่อมีตรีน <laughs> รอเรือมันจะได้ไม่หยาบเกินไป แม่เงินหมดแล้วขอเงินใช้หน่อย แม่ออกจากกลุ่ม ออกทำไมอยู่ต่อก็เสียตังค์อีก แม่ถามลูกในไลน์ ตึ้งตึ้งโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก ลูกก็ตอบมาตึ้งตึ้งโตขึ้นหนูอยากเป็นคนใช้เหมือนพี่แจ๋วค่ะ ตึ้งตึ้งทำไมอยากเป็นคนใช้ลูกเงินเดือนก็น้อยเหนื่อยก็เหนื่อยหนูอยากให้คุณพ่อกอดหนูนานๆเหมือนพี่แจ๋ว พ่อออกจากกลุ่ม อยู่ไปก็อันตราย แซวเล่นแซวเล่นเฉยๆ อะไรก็แล้วแต่ที่โยมมีอุปกรณ์ให้มันเป็นความสุขเห็นไหมโยมกาแฟเนี่ยแต่มาหาจังหวะฉันไม่ได้เลย ขออนุญาตกาแฟแก้วนี้สองหาเป็นอย่างน้อยโยมเชื่อไหม อาตมาไม่ได้ฉันกาแฟมาแปดเดือนนะโยมเพิ่งกลับมาฉันได้แปดวันมีปัญหาฉันกาแฟอะไรก็เจ็บตาทุกครั้งก็เลยไปปรึกษาหมอ ลำบากจริงเลย ตั้งแต่มี YouTube นี่บรรยายลำบากมากเลย กูอะไรมารู้หมดเลย รู้ก็ทำเป็นไม่รู้ไปก่อน พี่หม่ำจกมกแกรู้ทุกมุกอาตมาแต่แกไม่เคยขัดชีวิตแกเจริญมาก ทำหนังมาก็ได้เป็นร้อยล้านห้าสิบล้านแปดสิบล้านบ้านแกอย่างเดียวห้าสิบล้านไม่รวมพื้นที่งานอยู่ที่เวิร์กพอยต์มีงานตลอดโยมเห็นไหมคนไม่ขัดมุกคนอื่นเจริญทุกคน อาตมา <laughs> หมอไม่รู้ก็ต้องปรึกษาคนที่รู้อาตมาสันกาแฟอะไรเจ็บตาทุกครั้งไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงหมอบอกมันก็ไม่ยากหรอกครับพระอาจารย์ก็เอาช้อนออกสิครับเออ ตั้งแต่เอาช้อนออกอาตมาก็ฉันกาแฟได้เป็นปกติ คนเราบทจะโง่มันก็โง่เลยนะโยมไม่รู้คือโง่ใช่ไหมคิดให้ดีค่อยตอบไม่รู้คือโง่ใช่ไหม ใช่โยมไม่รู้ก็คือโง่โยม ไม่รู้ยังจะอวดฉลาดอีก ฉลาดจริงๆเรื่องโง่ๆนี่ ไม่รู้ก็คือโง่ไม่อยากโง่ก็ เช่นอาตมากาแฟร้อนแก้วหนึ่งโยมอาตมาจะไปบรรยายไม่ทันขอที่ฉันบนรถแล้วกันเนาะเขาก็จะมีฝามีน้ำตาลแล้วก็ที่คนมาให้อาตมานั่งรถปุ๊บรัดเข็มขัด safety belt เรียบร้อยซึ่งอาตมาติดนิสัยจากยุโรปไปต้องสารภาพถ้าไทยแท้เราจะไม่รัดเข็มขัดคนไทยจะรัดเข็มขัดก็ต่อเมื่ออุ๊ยตำรวจ ถ้าไม่มีตำรวจเราจะรัดไม่ได้เพราะหนึ่งอึดอัดหายใจไม่ออกสองเสื้อเราจะยับเพราะเราเพิ่งรีดมาสามไปแค่หน้าปากซอยจะรัดเพื่ออะไร แต่อาตมาติดนิสัยยุโรปไปรัดทันไทยโยมเปิดฝาใส่น้ำตาลเล็กน้อยแล้วก็คนคนคนแล้วอาตมาก็ฉันรถเบรกปั๊บกลายเป็นราดหน้าเลย เพิ่งรู้เมื่อสองเดือนที่แล้วว่าฝาที่ใช้ปิดมันมีช่องเล็กๆอยู่ฉันผ่านช่องนั้นได้ เบรกยังไงก็ออกแค่ช่องเดียว ไม่มีเปื้อนไม่มีราดหน้า ไอ้ที่ใช้คนๆมีรูอยู่ซ้ายขวาใช้เป็นหลอดดูดได้ อาตมาทิ้งทุกครั้งเลยโยม เพิ่งรู้มาสองเดือนที่แล้วว่าเขาเอาใช้เป็นหลอดดูดได้ อาตมาเชื่อเหลือเกินว่าอาตมาคงไม่โง่เพียงลำพัง เวลาโยมรู้สึกว่าโยมโง่โยมอย่าไปเสียใจ โยมไม่โง่เพียงคนเดียวหรอก ใครเคยเป็นเหมือนอาตมาบ้างยักคิ้วโยมโอ้ ถึงขั้นยกมือเลยเหรอเนี่ย ไม่รู้คือโง่ใช่ไหม ไม่อยากโง่ก็รู้ โยมอาตมาภูมิใจกับประโยคนี้มาหลายปีแต่เจอชอนบูรณหิรัญ นักคิดนักปรัชญารุ่นใหม่พ่อแม่ไทยแท้แต่เกิดที่อเมริกาแล้วโตที่นั่น เขาบอกว่า เราไม่ได้โง่อ๋อต้องพูดไม่ชัดสวัสดีครับ ผมชอนบูรณหิรัญครับ เราไม่ได้โง่ครับเพียงแค่เราไม่ถนัด อาจารย์เฉลิมชัยโฆษวิพัฒน์รู้จักไหมฮะ จิตวิญญาณ พลัง อะไรของเขา เขาอยากจะเสียงดังเขาก็เสียงดัง นั่งคุยกับอาตมาอยู่สองคน จู่ๆมีคนมามาก็บอกอะไรอาจารย์อะไร ตอนไม่มีคนอาจารย์ก็พูดปกติพอมีคนอาจารย์เอาพลังมาจากไหน โอ้ power เยอะเหลือเกินอาจารย์เนี่ย โปรไฟล์ของอาจารย์มีอยู่แค่สามอย่างเท่านั้นอาจารย์เฉลิมชัยวาดภาพวาดภาพแล้วก็วาดภาพ โยมเจี๊ยบโยมหลายๆท่านนะฮะที่ทำให้ได้มาเพราะอาตมารู้ว่าการกว่าจะมาจะได้มาเนี่ยอาตมาเล่นตัวพระไฮโซ business เท่านั้น business เท่านั้นผมไม่สนหรอกว่ามันจะกี่หมื่นกี่แสน ผมไม่ได้ไฮโซหรอกผมปวดขา เอ สามหนึ่งศูนย์ สามห้าศูนย์ อะไรนะพี่ยนที่เครื่องบินการบินไทยใหญ่ๆอ่ะที่กำลังจะเจ๊งแล้ว เอ สามห้าศูนย์ เอ สาม เอ สามแปดศูนย์ สองชั้นโยมสุดยอดนั่งไปเยอรมันโยมทุกคนทุกท่านตอนกลับก็จะกลับลำเดิมโยม เสีย เลือกได้สองทางค่ะไปพักโรงแรมห้าดาวซึ่งเราให้พักฟรีเราดูแลเลยนะคะแล้วพรุ่งนี้ก็มาบินใหม่หรือกลับวันนี้เลยก็ได้ค่ะถ้าคุณอยากกลับด้วย ลุฟฮันซ่า ลุฟฮันซ่าก็มีอยู่แล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปสมทบกับเขาคนที่นั่งมาก่อนเขาก็กะจะยื่นสองเบาะพอเราไปนั่งเขาก็มองเราด้วยความเป็นมิตร นั่งง้อขาสิบเอ็ดชั่วโมงครึ่งไปหอดกรุงเทพย่างสินะโยม อาตมาเลยบอกไม่ได้เล่นตัวนะไปลดค่าใช้จ่ายอย่างอื่นไม่ต้องพาอาตมาไปไหนก็ได้แต่ขออนุญาต business อาตมาไม่อยากปวดขาเนี่ยพระอาจารย์ประกานนท์มาเมื่อกี้นั่งอะไรครับ economy <laughs> เจ้าภาพเจ้าภาพนั่ง economy แขกนั่ง business โอ้ยคือจะนอนสบายเนาะหลาบปองเนาะ บนนอนนะครับข้ามเบิ้งหนังอยู่ครับ ตาแดงจะขึ้นอยู่ แต่เข้าห้องน้ำบ่อยโยมอาตมาก็เลยรู้ว่าอาตมาถ้าเรื่องมากถ้าจะแบบเรื่องมากก็คือเรื่องมากเรื่องนี้อย่างอื่นแล้วแต่เลยจะให้ไปนอนถนนเป็นคนเร่ร่อนไร้บ้านก็แล้วแต่แต่ว่าขอ business ก็เลยกว่าจะมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะแล้วบางที่บางครั้งก็ประสานงานอะไรกันหลายสิ่งหลายอย่างที่คนจะเยอะอย่างนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ท่านสละเวลามาอ้าวอที่ห้าเอาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาล้างใจเราให้ใสให้สะอาดคิดดีพูดดีทำดีอยากประสบความสำเร็จทั้งในอาชีพทั้งในการเรียนตั้งแต่เด็กๆที่เรียนอยู่ทั้งในการทำสร้างวัดสร้างวาท่านธรรมทูตท่านก็เสียสละชีวิตของท่านนี่แหละพูดง่ายๆทิ้งชีวิตสุขสบายที่เมืองไทยนะมาลำบากลำบนขัดส้วมให้โยม ดูดฝุ่นเมื่อเช้านี้ไม่มีใครไปถวายอาหารเช้าเลยอุตส่าห์มีชื่อเสียงเงียบกิ๊บเลยโยม ท่านบูมต้องทำข้าวต้มเองยุ่งยั่งยุ่งยั่งยุ่งยั่ง ต้มซี่โครงหมูสุกบ้างไม่สุกบ้าง สุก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 ครับสุก โอ้อาตมาต้องมาทำอาหารเองเนี่ยถ้ามาที่นี่เนี่ยต้องมาทูตนี่ต้องทำทุกอย่างจริงนะท่านเสียสละสุดๆเลยโยมทุกคนนะท่านฉะนั้นอย่าทิ้งวัดอย่าทิ้งพระนะ ไม่ใช่เป็นสงขลาน้องจะทิ้งพระแล้วเหรอน้องจะทิ้งพระแล้วเหรอ
สทิงพระ
เอาพระมาวางไว้ไงแล้วเดินไปพี่ชายหรือต้องชายไม่รู้ก็ถามจะทิ้งพระแล้วเหรอน้องจะทิ้งเอาพี่ชายเนาะน้องทิ้งก็เลยเป็นอำเภอ
สทิงพระ
ตำบล จะทิ้งพระอำเภอสทิงพระ
สทิง ส ทิงพระ
มีจะทิ้งพระด้วยนะฮะไม่รู้เป็นหมู่บ้านหรือตำบลแล้วก็เป็นอำเภอสทิงพระมาจากจะทิ้งพระแล้วเหรอฉะนั้นอย่าถิ่มพระเด้อไสวาสิบถิ่มวัดบวชมากกระโดนแล้วบ่มีแววสิไปไสตั้งแต่ทั้งเขาวัดมีแต่ขี่ไงแล้วจังใดขึ้นมาเป็นไล่ตางกุฏิกะห้างศาลากะห้าง
สงขลา
พุทธารามลีดต้องซ่อมหลังคามีโอกาสก็ไปช่วยท่านนะว่าสิบ่ให้วัดล่างว่าสั้นว่าหัวใจสวอยโยมบ่หัวซาบัดสิว่าหาปะป้ากฐินบ่ได้ ไสว่าสิบ่ถิ่มวัด ไสว่าสิหาปะป้ามาให้ไสว่าสิเฮ็ดบุญบ้านใหม่อาตมาออกตัวว่าอาตมาไม่เคยสร้างวัดที่เมืองไทยเลยแล้วก็ไม่เคยคิดจะสร้างวัดเพราะรู้สึกว่าวัดที่เมืองไทยร้าง เจ็ดพัน กว่าวัดวัดเมืองนอกก็ต้องใช้ความสามารถ